บาดเน ปางเมื่อปัตตาหน่อย มาเน่าลงไปด้านโอ้ยน้อแม่ไก่ในคมเกตบ้านไก่เพื่อนโมสหาย แม่ โสวาตายอดับนาบบังวาสิขึ้นเฮือนเนี่ยเปจึงเตียนนางแพงเพื่อประดับความรวมเนี่ยเสวนสู้มีทองนะละขึ้นเมือง แล้วครั้ง หนึ่ง แม่ใหญ่เอ้ยผัวติดตามอดเป่าเลยได้ควาดลูกน้อยอยู่กลางแกงแงงมาคาบเนี่ย ตามนางมา ถึงบ้าน ย่านนางคานนักหนีต่อก็เลยเบาบอกน้องให้นางหูดอกหีดของเนี่ย มาดูลามอมน้อง ผู้ที่สื่อพันลายาเนี่ย ปาตาเอ้ยยังโสตามาฟังเหตุประเพณีบาง เนี่ยนางบ่เป็นเมียอายทำแนวใดน้องให้มัน คอง ลาเอ้ย ปาตาเอ้ยคำบาเมียเปรียบประดุจดังน้องอย่าแข็งตือดอกดาผัว อย่าทำตัวรอกแข็งกล้าว่าจะหวานตันให้มวนเนื้อลันลา โลจักใส่สำนวนผัวไปไม้รับตอนหาเข่าดอกเครื่องจีน ญาติพี่น้องอันเพิ่นมาแวดอกเศร้าเฮือน รู้จักว่าจากขานกันข้าวข้าวเอิ้นกินข้าวแต่ยันคนอย่าไปเว้า นินทากวนกันเบาเพื่อนไทยันเอือนข้าตั้งแต่เบาเพื่อนดอกงานบ้านกะส่วนเสีย ป้าตาเอ๋ยพันบาเมียเมียนี่มีเมียดีเมียใดเมียจังไรเมียเปรตเด้อละละ เมียก็เหตุก็เรื่องกันจังโตดอกดาผัว เมียเปรตาสัวดอกไฟแสงบงตะโกนเมียบ่าคนหายนะนอกใจดอกผัวเขาเมียบ่ออกการบ้าน งานบ่ทำบ้างแต่ว่าข้าลูกก็บ่ถูกเหตุบ้านประจันหน้าดอกดาผัว ไปขวบขอให้ยังยงมาปรับปรุงตกแต่งเมียปากกาใจแข็งเมียปากแข็งหน้าด้าน ตามบ้านก็มากลาย ละนางเอ้ยบ่แม่นเบาเสลายหรือว่าเพจันตี เมียใจดีก็ทมเทกันเสียฟังผัวว่าอมเนี่ยเมียที่เอาการบ้าน การงานก็มา ลานางเอ้ย เมียมักห่างมักมี เมียบ่เกียจบ่คร้าน บ้านเบาน้อยกะแฮงหลายแม่นบ่น้อ แม่ใหญ่เอ้ย เปิ้นยังว่าเมียยำเจ๋งผัวซ้อน พอปั่นไฟสมขอน ผัวเว้าแล้วนั่นกะเชื่อ ละนางเอ้ย เฮ็ดให้สมหน้าที่เมีย ฮักสามีและลูกเต้าให้คนเว้าดอกกล่าวเสริญ เอาให้คนเพิ่นได้เอิ้นว่าเมียเม็งแว่นตาโกน เมียทองคำทองดีดอกเพชรยินควันคา จะมาสาเด้อลา ปาตานางน้อเมียพี่ ลานางเอ้ย ให้เป็นเมียที่ดี คือดังคำพี่เว้าบ่หมองเศร้า แต่อย่างใดแล้วล่ะนาง ลานางเอ้ย โอ้ย น้อยน้อม